Up, we're going to high. Let's go.
วันนี้มีคลิปต่างชาติมาอยู่ที่ภูเก็ตให้เพื่อนๆดูนะคะ คลิปนี้เพิ่งโพสต์ไปแค่ไม่กี่วันแต่ว่ามีคนดูเกือบ ห้าแสน วิวแล้วค่ะ เป็นชาวต่างชาติกลุ่มนี้เขามาเที่ยวนะคะ แต่ว่าสงสัยจะติดใจในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นมากๆเลย ดูสิคะ เรียกว่าช่วยขนของจากรถที่มาส่งของที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็เอาเข้ามาวางให้ที่สาขาเลย เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นที่ป่าตองนะคะ มีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ บอกว่าสงสัยต่างชาติกลุ่มนี้ น่าจะมาทำงานเพื่อขอแลกแซนด์วิชแฮมชีสในวันพรุ่งนี้แน่ๆเลยอะบางคนก็บอกว่า โอ้ สงสัยปัญญาภิวัฒน์เขามีนักศึกษาแลกเปลี่ยนกันแล้วด้วยเหรอครับ ตกใจมากๆเลยอะบางคนก็บอกว่าพนักงานบนรถเนี่ยยิ้มเลยแหละ หวานเจี๊ยบไม่ต้องปวดหลังแล้วคราวนี้สบายมากๆเลยอะบางคนก็บอกว่า อ๋อ ในกล่องที่ยกอะสงสัยจะเต็มไปด้วยแซนด์วิชแฮมชีสแน่ๆเลย บางคนบอกว่านี่แหละคือนักท่องเที่ยวคุณภาพที่เมืองไทยต้องการ บางคนก็บอกว่า อ๋อ นี่แหละคือที่มาของคำว่า work and travel คือมาทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วย บางคนก็บอกว่าคนยุโรปจริงๆเนี่ยที่น่ารักน่ารักก็เยอะนะ เคยไปที่เซเว่นอีกสาขาหนึ่งมีน้องผู้หญิงเป็นชาวต่างชาติช่วยยกของหนักแบบนี้ด้วยแหละบางคอมเมนต์บอกโอ้โห เห็นแบบนี้แล้วจากลูกค้าได้เปลี่ยนกลายเป็นลูกมือคนขับซะแล้วเนี่ยสิ แล้วก็ขยันขนแบบจริงจังด้วยนะ เรียกว่าเป็นพนักงานแลกเปลี่ยนแล้วมั้งเนี่ย บางคนบอกมาเที่ยวด้วย แถมยังได้ประสบการณ์ใหม่ในประเทศไทยอีกด้วยนะ บางคนบอกว่าเห็นคลิปนี้รัฐไทยควรจะให้ work permit เขาสักห้าปีนะคะ บางคนบอกว่านี่แหละตัวอย่างคนไทยดูเอาไว้นะ ไม่เลือกงานไม่ยากจนจ้ะ บางคนก็บอกว่าว้าว พนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นทำไมถึงล้อหล่อช่วยยกฉันไปด้วยสิจ้าบางคนก็บอกว่าเราอยู่ในร้านตอนนั้นค่ะ จริงๆเนี่ยสองคนนี้นางมาซื้อของตามปกติ แล้วพอเห็นคนขนของก็บอกว่าให้ช่วยไหม หลังจากนั้นก็ไปช่วยยกเฉยเลย น่ารักจริงๆบางคนบอกว่าเห็นเราน่ารักจริงๆ เป็นนักท่องเที่ยวอะคืออยากจะทำอะไรก็ได้นะ มีอิสระจริงๆในเมืองไทย แต่พอมาเห็นแบบนี้แล้ว โอ้โห ขอเบอร์เอาไว้เลยได้ไหมเนี่ย เรียกว่าในภูเก็ตตอนนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากๆเลยนะคะ ก็มีทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติแบบคุณภาพ แล้วก็อย่างว่าแหละ มาดูอีกคลิปหนึ่งค่ะ เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจริงๆมาอยู่ในเมืองไทยสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เป็นบรรยากาศที่อ่าวมายา น้ำทะเลเนี่ยสวยใสมากๆ จนกระทั่งดูสิคะ ปลากลุ่มนี้เป็นปลาฉลามนะคะ บางคนก็บอกว่าอ๋อปกติจะเป็นสยามเมืองยิ้ม แต่ว่าคลิปนี้กลายเป็นฉลามเมืองยิ้มซะแล้ว มีต่างชาติชื่อโอลิเวียมาคอมเมนต์บอกว่าจริงๆแล้วฉันรู้สึกว่าไม่ควรจะลงไปในน้ำลึกนักนะ ฉันเคยไปที่นั่น แล้วก็เหมือนหลายๆคนบอกว่าถ้าเกิดฉลามขึ้นมาห้ามลงไปในน้ำ เพราะว่าพวกนั้นน่ะจะเป็นลูกฉลาม คุณควรจะเข้าใจด้วย เพราะว่ามันกำลังจะกลับบ้าน ลาล่านะคะ ซึ่งเป็นครีเอเตอร์ เธอบอกว่าฉันอาศัยอยู่ที่ภูเก็ตมาสักพักหนึ่งละ ฉันน่ะเคยสอบถามเจ้าหน้าที่ที่นี่คือสามารถเดินลงไปในน้ำได้ แต่ว่าอย่าลงไปลึกมากนัก รอมส์ค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าเจ้าหน้าที่อนุญาตให้ลงไปในน้ำทะเลได้ แต่ว่าห้ามเกินหัวเข่า โอลิเวียก็เลยมาตอบนะคะบอกว่าอุ๊ยถ้าเป็นแบบนั้นนะยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ ขอโทษที คือฉันน่ะกำลังจะย้ายไปอยู่เมืองไทยในอีกหกเดือนข้างหน้า ฉันน่ะรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยแหละ โฮเรสมาคอมเมนต์บอกว่าน่าทึ่งมากๆเลย แต่พอฉันรู้ว่าเป็นฉลาม ฉันก็แอบหวาดเสียวเหมือนกันนะวินนี่บอกว่าฉันน่ะเคยไปเที่ยวที่อ่าวมายาแล้วเหมือนกับอยู่บนสวรรค์เลยอะแต่ยังว่านะ พอเจอฉลามแบบนี้ เธอไม่กลัวหรือไงจ๊ะแองเจิลมาคอมเมนต์นะคะบอกว่าเอ๊ะคนเรานี่ก็แปลกเนอะทำไมทำตามกฎที่เขาแจ้งเอาไว้ง่ายๆไม่ได้หรือไง ไม่ควรจะลงไปขนาดนั้น แค่ยืนตามขอบก็พอ เอลล่ามาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าถ้าเกิดจะลงไปว่ายน้ำเนี่ยคงจะไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดแค่เอาเท้าลงไปน่าจะไม่เป็นไรนะแองเจิลก็เลยมาบอกนะคะบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ ฉันรู้สึกว่าไม่ควรจะไปอยู่ในนั้นเลย เพราะว่ารู้ไหมเวลาฉลามอยู่บริเวณนั้นเนี่ยอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ ควรจะระมัดระวังไว้ก่อน ทำไมจะต้องเอาตัวเองไปอยู่ในความเสี่ยงด้วย เอลล่ามาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเมื่อวานนี้ฉันก็ไปที่อ่าวมายาเหมือนกัน เจ้าหน้าที่อนุญาตให้ยืนบริเวณน้ำตื้นๆได้ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเดินไกล หรือว่าเดินไปลึกเกินไป จะมีเจ้าหน้าที่เขาคอยเป่านกหวีดให้ เพื่อที่คุณจะต้องเดินกลับมา เซบาสเตียนบาอัลฟาค่ะบอกว่าต้องให้บอกกี่ครั้งว่าอย่าลงไปในน้ำที่ลึกมากๆ ลาล่าบอกว่าถ้าเกิดว่าอยู่บริเวณใกล้ๆริมชายหาดเนี่ยไม่เป็นไรสามารถลงไปได้ เพราะว่าฉันถามเจ้าหน้าที่แล้วโทมี่ค่ะบอกว่าเมื่อวานนี้ฉันก็ไปเที่ยวที่อ่าวมายาเหมือนกัน อยู่แบบนั้นแหละแล้วฉันก็ได้เห็นปลาฉลาม แต่ว่าไม่สามารถเดินลงไปได้นะ เขาให้เพียงแค่ยืนมองที่ชายหาดเท่านั้นแหละ จูรี่ค่ะบอกว่าวันที่เราไปที่อ่าวมายา มัคคุเทศก์บริเวณนั้นบอกให้เราออกจากน้ำทันทีที่เห็นฉลาม แต่ว่าพอฉันเห็นคลิปแบบนี้แล้ว ฉันไม่เข้าใจเลย ทำไมบางคนถึงไม่ทำตามกฎที่เขาได้แจ้งเอาไว้ พีนัทบัตเตอร์ค่ะบอกว่าโอ้โห คือเห็นคลิปแบบนี้แล้วสามารถเอาไปทำหนังได้เลยนะ แต่ว่าฉันรู้สึกว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักฉลามดีพออเล็กซ์มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าอุ๊ยตอนที่ฉันไปอ่าวมายารอบที่แล้วว่าฉันเห็นฉลามแค่ตัวเดียวเอง แต่ว่ารอบนี้เหมือนกับมีหลายตัวมากๆเลยนะ สงสัยธรรมชาติตอนนี้จะอุดมสมบูรณ์มากๆเลย เห็นแบบนี้เราชื่นใจจัง แล้วมาดูอีกคลิปหนึ่งค่ะต่างชาติที่ภูเก็ตเขาบอกว่ารู้ไหมฉันน่ะได้มาเที่ยวที่ภูเก็ตเข้าใจแล้วว่าประเทศไทยในอันตรายจริงๆ โดยในคลิปนี้นะคะ ชาวต่างชาติเธอชื่อว่าดานิต้ามาเที่ยวที่ภูเก็ตแล้วก็บอกว่าดูสิระหว่างที่กำลังเที่ยวฉันเจอลิงภูเก็ตมันกำลังยื้อกระโปรงของฉันอยู่เนี่ยจะให้ทำยังไงดีแดนน่าบอกว่าโอ้โห คุณจะอธิบายได้ยังไงเนี่ยไหนบอกว่าไม่ปลอดภัย แต่ว่าฉันเข้าใจเธอหมายถึงพวกลิงพวกนี้ใช่ไหม ไม่ใช่การที่มาเที่ยวเมืองไทยใช่ไหมแอวิล่าบอกว่าอะไรนะ ที่ภูเก็ตมีลิงแบบนี้ด้วยหรอ ฉันเห็นแบบนี้แล้วดูก็น่ารักดีนะ ชักจะอยากไปเที่ยวที่ภูเก็ตแล้วล่ะสิ เฟอร์นันดาบอกว่าโอ้โห เหมือนกับว่าลิงมันอยากจะรู้นะ ว่าด้านในเนี่ยเธอใส่สีอะไรอยู่ ถึงได้เปิดแบบนั้นเห็นแล้วก็ขำดีอะไลโลบอกว่าลิงคงจะถามว่าเธอสบายดีไหม ฉันอยากจะรู้จริงๆ ว่าวันนี้เธอแต่งตัวยังไง ตาต้าบอกว่าโอ้โห ไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย ลิงก็อยากจะดูเหมือนกับคนเหมือนกันหรือเปล่าว่าเมื่อเจสบอกว่าโอ้โห ฉันเข้าใจแล้วแหละ แสดงว่าลิงเนี่ยหลายๆอย่างก็มีพฤติกรรมเหมือนๆกับคนเหมือนกันนะ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปเมื่อกี้แฟนหนุ่มถ่ายให้คราวนี้แฟนสาวถ่ายให้แฟนหนุ่มบ้างค่ะ มีลิงขึ้นไปเกาะบนหลังของเขานะคะ ตอนแรกก็คงจะโพสท่าแบบเก๋ๆ ที่ไหนได้โดนจิกแว่นตาไปแล้วค่ะ โอ้โห แฟนสาวนี่เรียกว่ากรีดร้องเสียงดังเลย ไม่รู้ว่าราคาแพงมากหรือเปล่าเนี่ยสิ บอกว่าพวกเราอะตื่นเต้นจริงๆ แล้วก็ดูซีสุดท้ายแล้วแว่นของฉันก็ต้องเสียไป แฟนของฉันน่ะยื่นข้อเสนอให้กับลิงพวกนั้นด้วยนะ อุตส่าห์ให้เงินแล้ว มันก็ยังไม่ยอมเอามาคืน ไม่รู้จะต้องทำยังไงถึงจะได้แว่นตาคืน อิซาเบลค่ะมาคอมเมนต์บอกว่า โอ้โห เม็กซิโกยังไม่เป็นแบบนี้เลย ท่าทางลิงพวกนี้จะหิวมากสินะ แอนนาบอกว่าเอาเงินไปแลกกับแว่นตาเนี่ยนะ แล้วลิงจะรู้ไหมเนี่ย ดิเอโกบอกว่าโอ้โห นี่แหละ พวกฉกกระเป๋ากลางวันแสกๆเลยอะเยโยครอสค่ะบอกว่าทำไมไม่มีคนมาช่วยดูแลพวกนี้บ้างเลยหรอ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยจะปลอดภัยไหมเนี่ย ฉันเข้าใจแล้วล่ะว่าลิงพวกเนี้ยมันไม่สนใจอะไรเลยนะ เชียร่าค่ะบอกว่าฉันน่ะไม่ชอบลิงเลย ถ้าเกิดไปสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนที่มีลิง ฉันขอแนะนำนะ ถ้าเกิดไม่อยากเป็นแบบนี้ เธอควรจะอยู่ห่างๆ ถ้าเกิดเธอเข้าไปอยู่ใกล้ๆพวกมันแล้วก็จะเจอแบบนี้เป็นเรื่องปกติ อย่างว่าแหละลิงเนี่ยแสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าไว้ใจไม่ได้ ใครที่กล้าเข้าไปเล่นกับลิง ก็ต้องเจอแบบนี้แหละเป็นเรื่องปกติ เพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวภูเก็ตกันเยอะมากๆ ก็มีหลากหลายอารมณ์แล้วก็หลากหลาย activity นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวน่ารักมาช่วยยกของในเมืองไทย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่ได้เจออะไรที่ Amazing และที่หลายๆคนชอบมากนั่นก็คือเจอพวกสัตว์นั่นเองค่ะ เห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ